กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายครับ วันนี้เราจะมาทำนึ่งปลากับตำแจ่วพะนะ วันนี้เป็นในหมูคนเดิมครับเพชรตำแจ่ว บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่เมื่อวานนี้ หมกปลากับเค็มไปนิดนึงใส่น้ำปลาหลายพะนะ นี่บ่ผ่านแม่ครัวบ่ผ่านเลย วันนี้ สิแซ่บบ่ครับ
มื้อนี้ต้องลองนะคะ
ต้องรอ
มื้อนี้นะคะ หมูได้ปลามาตัวหนึ่งค่ะ พอดีแฟนหมูน่ะ ไปตื้อแหแถวทะเลอินโดจีนมาเดี๋ยวปลานิลมาตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสินึ่งปลาสู่พี่น้องนะคะ
ปาดโถอินโดจีนค่าน้ำมันคุ้มบ่น้อน้อบาดนี้น้อ
คั่วเองค่ะ ทำเองนะคะ เดี๋ยวขอเป็นมือสังหารก่อนนะ ขอเก็บควักใส่
นี่แหละครับผมช่วงยุคโควิด
ทำกินเองค่ะ
ทำกินเองราคาถูกๆปลาหนึ่งโตสามารถกินได้ถึงสามคนครับ เฮ็ดเข้มๆเข้าไว้พี่น้องเอ้ย มันน่ะแซ่บแท้
แต่หมูอ่ะกินผู้เดียวตัวนึงอ่ะ มาคั่วเสร็จนะคะ ล้างน้ำอ่อน
มื้อนี้สินึ่งปลาตำแจ่ว แจ่วนี่แจ่วแบบใดครับ แจ่วซีฟูดบ่หรือหยัง
แจ่วบักพริกหนุ่มค่ะ
โอ้ยหนุ่มตำ
แจ่วปลาร้า แจ่วพริกหนุ่มนะคะ เป็นบักพริกดิบพริกอ่อน อ่ะ เดี๋ยวขอบังก่อนเด้อ บังก็คือ หั่นทีที
หั่นถี่ๆบ่ครับ
หั่นทีที
หั่นห่างๆได้บ่ มักห่างๆบ่ครับ
หั่นห่างๆบ่ได้เดี๋ยวบ่นัว
ถี่ๆมันน่ะเมื่อยแท้เดะ
สิบ่ อืม เมื่อยก็อดเอา ของแซ่บต้องหั่นทีทีจังซี่นะคะ
<laughs>
เพื่อที่เวลาเราหมัก เกลือ ก็สิได้เข้าไปในเนื้อปลาแล้วมันก็สินัว พี่น้องอาจจะมักใส่รสดี ใส่ผงชูรส ผู้ลางคนมัก แต่หมูชอบใส่เกลือนะคะ
ใส่แค่เกลือบ่ครับ
ใส่แค่เกลือก็พอค่ะ แค่เกลือก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราตัดเป็นตอนเนาะ เป็นชิ้นเป็นชิ้น
ไอ้บั้งแล้วก็ตัดเป็นตอนบ่ครับ
แม่ค่ะ โอ้ย ให้เขาปาดมาสักกะแล้วเนาะ ไม่อยากทำกินเองเลย ดูดิ
นี่แหละครับผม คำว่าความลำบาก ได้มาเพราะความอร่อย
อืม กว่าสิแซ่บได้ลำบากปานใด หั่นเป็นสามชิ้นเนาะ จะได้ลงหม้อง่ายๆ บ่ออก อ่ะโอเค
ถ้วยน้อยแต่ครับ
ถ้วยใหญ่ ปลานะคะผ่า ผ่าตรงระวังน้ำแน่เด้อ
ระวังหยังครับ
เดี๋ยวมีบาดมือ
เฮ้ยถือว่าแถมกินของเจ้าของได้ด้วยครับ
เพราะว่าหัวปลามันแข็งเนาะค่ะพี่ อ่ะ เสร็จเป็นการทำปลาที่ ใช้เวลาน้อยมาก
สองนาทีนะครับเนาะเฉพาะหั่นปลาคั่วปลา
สดมากค่ะ สดจริงๆ
สดแล้วครับใส่เงินซื้อมันจะสดแท้ดอก
เอ้ยยังว่าไปบ้านเหมา อันนี้เกลือนะคะ
มันเกลือคือน้ำตาลครับบอกไม่รู้ครับ
เกลือค่ะ เกลือค่ะ ชิมดูก็ได้นะ อย่าใส่หลายเด้อมันสิเข้มคือหมูปลา อันนี้ยังไม่นัวนะคะ
โอ้ใส่หลายปานนี้นี่ทาง เข้มนี่แน่นอนแหละ
อ่าใช้ไม่ ผงชูรสลงค่ะ เราก็หมักนะคะ หมักทิ้งไว้สักประมาณ สิบนาที ห้านาที สิบนาทีนะ
สิบนาทีเนาะครับเนาะหมักการการหมักปลา
เกลือมันจะได้เข้า อ่า
ระหว่างที่รอหมักปลานี่ก็
เราก็ล้างผักรอค่ะ
ผักมีหยังแหน่ครับผักกินกับนึ่งปลานี่ครับ
แต่มื้อนี้ หมูล้างไว้รอเรียบร้อยแล้ว
มีหยังนำเสนอครับผักมื้อนี้
ผักมื้อนี้ มีอยู่สองอย่างค่ะ
มีหยังแหน่ครับ
อันนี้คือใบมะยมนะคะ ยอดบักยม เป็นหยังกินได้บ่ลางคนถามมันกินได้อยู่ติกินได้ตัวไหนมันยังกินได้หน่วยมันยังกินได้ อันนี้คือเห็ดนางฟ้านะคะ ทุกอย่างไม่ได้ซื้อค่ะ
ได้มาไสครับ
อันนี้เก็บเอาอยู่น้ำหัว
โอ้ยอาหารพื้นบ้านของแท้ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ อันเนี้ย ลูกน้องเอามาฝาก สองอย่าง เพราะว่าหมูกินคนเดียว กินแค่สองอย่าง ต่อไปเราก็ที่หนึ่งนะคะ เอ็นเอ็น
อ้าวหมักแล้วติครับ
อันนี้คือ ดิสอีสมวยนะคะ
ดิติดอะมวยมาอีกแล้ว
เอ่อ
มื้อวานก็มวย
อันนี้มวยนะคะ ไม่รู้มวยหรือหวด นะคะ ถึงสิบนาทีหรือยังนึ่งปลา
ยังเลยครับเลยยังทันได้ถึง
เฮาสิไปเฮ็ดหยังสัก
ตำแจ่วท่าแล้วครับระหว่างรอ
อ่า ระวังรั่วตามเจลได้จัดไป หยิบนั่นกันก่อนเนาะ
แม่นครับ
แป๊บ
นี่แหละครับครัวเล็กๆในการพักอาศัยหอ
<laughs> โคกไงค่ะโคกไงโคกไงนะคะ อันนี้ก็สากไงค่ะ ไม่เทแจ่วพริกหนุ่มก็คือพริกดิบ
จักหน่วยครับนะ
ครบอายุค่ะ
ครบอายุโอ้ยห้าสิบกว่าเลยครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นใส่หัวหอมนำ
โอ้หัวหอม
หัวหอมแดงนะคะเขาก็เอาไปคั่วซะก่อน อันนี้อันนี้คั่วไว้แล้ว
ทั้งพริกหนุ่มทั้งหัวหอมต้องคั่วก่อนครับ
คั่วก่อนค่ะคั่วเสร็จแล้ว ตำ อย่าให้มันนัว ใส่เกลือนิดนึง
ชีวิตนี้ก็จะขาดเกลือไปเนาะครับเนาะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าใส่ปลาแดกมันนั่น ตำค่ะตำ
โอ้ตับจั่งซี้เลาเป็นแม่บ้านได้บ่น้อ
ตำที่ที่ค่ะตำที่ที่มันจะได้ละเอียด
โอ้เสียงต่ำดีครับแต่เราไปเป็นแม่บ้านอยู่
ระวังฟงที่ตา
เป็นหยังล่ะครับ
ไอ
โอ้โควิดบ่ครับนี่ไอนี่
บอบอบอ
เฮ้ย ตาตาแดงนี่โควิดแท้ๆเด้ครับทั้งไอทั้งตาแดงเนี่ย
วีจังไหนอยู่สองคนมึง
ตำนี่ตำละเอียดครับบ่ครับ
ตำละเอียด นิดนึง บ่ละเอียดแห้งหรอก เดี๋ยวสิว่าได้ยำ เสร็จแล้วค่ะ สมมติว่าละเอียด
ใส่ละเอียดครับ
สมมติว่าละเอียด
โอ้ยโคกมืดมากเลยครับบ่เห็นหุ่ง
อ่ะดูใหม่ดูใหม่ ดำปิดปี
อาครับผมครับ
เห็นไหมคะ ต่อไปปรุง โอ้ยไม่คั่วหอนแล้ว
อิหยังครับนะบักสีดาบ่ครับ
บักนาว
โอ้หน่วยห่าวเฮียนนะครับเนาะ
บักนาวก็ได้ซื้อนะค่ะ
ได้มาไสครับลักข้างรั้วอีกบ่
อันนี้ลูกน้องมาฝาก
โอ้ยแม่นจ้ะ
มีแต่ของฝาก บีบบักนาวลงเปียง
ทุกอย่างมีกลางตวงครับมีแต่กะอย่างเดียวแม่นบ่
กะอย่างเดียวค่ะเราทำแบบอร่อยปากเราค่ะ
โอ้ แนะนำสูตรนี้ถ้าจะวางขายก็หาในวิธีตวงเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ผงนัวค่ะ
ผงนัวอีกแล้ว
ผงนัวค่ะขาดไม่ได้ค่ะ ดาราประจำครัวเรานิดนึง
เขาเจ้าว่าใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับผงนัว
แล้วแต่ผู้มักเนาะ อันนี้น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
เป็นหยังครับ
เพราะว่าเรามีเกลือไปแล้วนิดนึง
อ๋อ
อันนี้น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะ
เป็นหยังครับ
มีขี้เค็ม สองช้อนพอ
ขนาดบ่เยอะยังสองช้อน ให้มันเยอะนี่คือสี่ห้าช้อนเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วบ่ครับ
ยัง อันเด็กคนอยู่ อ่ะ ชิมหน่อยไหม
โอ้ยบ่ล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
นึ่งปลาให้สุกอยู่ให้ซิมแจ่วแล้ว ก็จะฮอดตอนนึ่งปลาสุกเครื่องคายพอดี อู้เป็นตาเผ็ดแท้ครับ
ไม่เผ็ดค่ะพริกหนุ่มไม่เผ็ด เป็นมะพริกอ่อน
นี่เนาะครับพี่น้อง มีแต่เศษซากบักพริก ตอนปลาแดกตอนหนึ่งมีโอ้ยคือสิจ้ำแซ่บนัวครับพี่น้องเอ้ย
เราไม่กินปลาร้านะคะ เรากินปลาร้าสุกกินแต่น้ำปลาร้า อันนี้แจ่วนะคะ ต่อไปเราจะเอาปลาไปนึ่งแหละ
นึ่งปลานี่ประมาณจักนาทีครับ
ไม่ต้องเยอะค่ะ ยี่สิบนาทีพอ
ยี่สิบนาทีครับ
แต่ว่าไฟใหม่หม้อ เก็บผ้าใส่ก่อนจะใส่ เอาใบตองห่องก่อนนะ
ยังต้องไปต่อห้องนะครับ
น้ำนัวมันสิลงไป
อ๋อ
เอาหัวลงก่อน
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็นึ่งปลา
แม่นค่ะ ถ้านึ่งปลาปลาสุกก็เป็นอันเสร็จพิธีพร้อมกิน พร้อมรับประทานค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็นึ่งปลา แจ่วก็ตำเรียบร้อย รอแค่นึ่งปลาสุก ขอบคุณครับพี่น้องสำหรับผู้ใดผู้รับชม
ยังค่ะ
ผู้ใดรับชมฮอดตอนนี้ก็กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเด็กใหม่หัดขับหัดทำ ตอนนี้ก็ใส่ ยอดบักยมกับเห็ดลงไป หนึ่งคู่นะพี่น้องเอ้ย
หนึ่งเทื่อเดียวเลยค่ะจบ
เฮ็ดให้มันน่าแซ่บกว่าเก่า น่ากิน
เห็ดมันจะได้
อย่าว่าหกใส่นะครับพี่น้องเด้อ เนี่ยชีวิตของเซาเป็นจั่งซี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับไปเบิ่งฮอดตอนนี้ครับผม